ตอนนี้นะครับเอิร์ธมาอยู่ที่ BYD Proving Ground นะครับก็จะเป็นศูนย์นะครับทดสอบตัวรถยนต์ของทาง BYD เขานะครับต้องบอกเลยว่านี่นะครับได้มาลองรถยนต์หลายรุ่นเลยนะครับวันนี้เนี่ยรถเยอะมากนะครับทั้งตัวที่จะเปิดใหม่นะครับตัว BYD Atto ทู ในบ้านเรานะครับแล้วก็ตัว Denza เอ็น เจ็ด ก็ตามนะครับหรือว่าเป็นตัว BYD Cheer นะครับที่ในอนาคตผมเชื่อว่าตัวพวกนี้น่าจะได้มาไทยกันนะครับแต่ก็ต้องลองลุ้นกันอีกทีนะครับรวมไปถึงรถยนต์รุ่นอื่นๆที่ขายกันอยู่ในบ้านเรานะครับ BYD Seal Performance ก็ตามนะครับหรือว่าจะเป็นพวกเอ่อ BYD Sealion หก นะครับ Atto ทรี อะไรก็ตามเนี่ยมีครบถ้วนเลยนะครับ ต้องบอกเลยว่าน่าสนใจมากนะครับ วันนี้มีหลาย station ให้ลองนะครับ มีโซน A B แล้วก็ C นะครับ ต้องบอกเลยว่าเยอะจริงๆ แล้วก็อากาศดีด้วยนะครับ ตอนนี้อยู่ที่เฉินเจิ้นเช่นเคยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าบรรยากาศในงานวันนี้จะน่าสนใจขนาดไหน และก็สนุกขนาดไหนครับ ไปดูกันเลยครับ
Now push this button. Yes, this one.
请踩住刹车，
Yeah, select this one.
点 击开始泊入。
Okay, the start, the parking. It's no no brake,
泊 车开始，
no no hands.
请注意周边环境。
Okay. Okay. You can see the front wheel, the angle. Yes. Yes.
泊车已 完成。
Okay, now. Okay, the perfect parking is finished.
Yeah, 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 yeah.
Okay.
ตอนนี้นะครับมาลอง BYD Sealion ไฟว์ Sealion ไฟว์ ลองตรงเอ่อ Bumpy Road ก่อนนะว่าเป็นยังไงนะครับเขาให้ลองประมาณ ยี่สิบ ยี่สิบ ยี่สิบ
Yeah, yeah. Twenty, twenty.
อืม ก็โอเคนะ ไม่ได้แย่นะ ผมเคยลองคันอื่น ไม่ได้นี่เท่านี้ อันนี้สลาลมนะครับ
四东四弯。
อืม Go
Go.
โอเค ไปครับ สักห้าสิบ มันก็เทอยู่เหมือนกันนะ มารอลุ้นกันว่า Sealion ห้า จะมาบ้านเราหรือเปล่านะครับ คันนี้ก็ใหม่อยู่ระดับหนึ่งเลยนะ
Go.
ศูนย์ถึงร้อยนะครับ BYD Sealion ห้า ดี เอ็ม ไอ ไปครับ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ แล้วก็เบรกสุด ก็ถือว่าโอเคนะ ลองดูนะครับ เออตะกี้ถึงประมาณ เจ็ดสิบ นะ เบรกได้เร็วแล้วก็เบรกถือว่าแน่นอยู่นะ ด้วยความที่ตัวนี้เป็นรถยนต์ไฮบริดนะครับ ตัวเบรกของเขาเนี่ยมันก็ถือว่าใช้ได้นะ เพราะว่าบางคันอ่ะพอเวลาเบรกแล้วช่วงแรกมันจะรู้สึกไม่ค่อย natural อันนี้แบบกดไปแล้วรู้สึกเหมือนเบรกรถยนต์ปกติไม่เหมือนรถไฮบริดบางคันนะครับ go โอเค อันนี้เป็น long track เล็กๆนะ complex corner นะครับนี่นี่อืมมันก็ไม่ได้เทมากนะสำหรับรถยนต์ เอส ยู วี ที่ขนาดหนักขนาดนี้นะครับเนี่ยถือว่าใช้ได้เลยนะ มันแบบพวงมาลัยเบาด้วยนะครับเนี่ยลองใช้ดูนะ ไม่ได้ปรับโหมดนะ ไม่รู้มีโหมดสปอร์ตหรือเปล่าน่าจะมีนะครับเนี่ยแต่ว่าลองดูก็โอเคนะลองอีกหนึ่งทีอืมผมว่าโอเคเลยนะเพราะบางคันแบบตัวช่วงล่างมันแข็งแล้วมันแบบมีความโยนโยนนะอันนี้มันแบบถือว่า compose อยู่ระดับหนึ่งนะครับ มันก็แข็งบ้างแหละแต่ก็เข้าใจได้ด้วยความที่ตัวรถหนักนะแล้วก็สูง มันจะต้องมีความที่ทดแทนกันบ้างอะถ้านิ่มเกินไปมันก็จะโยนจนดีนะครับ โอเค ไปทีครับ slalom go ไปครับ ตอนนี้เร็วขึ้นนะ สักห้าสิบอืม ก็โอเคนะ ประมาณ หกสิบ นะเมื่อกี้นะครับ คือแบบบางทีรถมันเทมากเกินไปนะครับ แล้วแบบเวลาเข้าโค้งเนี่ยมันจะทำให้เมานะ แล้วแบบยิ่งเป็นรถ เอส ยู วี แบบนี้นะครับ ถ้าช่วงล่างมันนิ่มเกินไป เวลาเทมันจะแบบรู้สึกไม่ค่อยขับสนุกนะครับ เวลาขับความเร็วสูงอะไรเงี้ย เวลาต้องการเปลี่ยนเลนสามเลนรวดหรืออะไรประมาณนี้นะครับ มันจะเทจนเกินไป แต่คันนี้ถือว่ารับได้นะ ไม่ได้แย่จนเกินไปเลยนะครับ ลอง Do you have mode change?
Ich have more.
โอเค
Uh, sword.
โอเค ลอง sport mode กันนะครับศูนย์ถึงร้อย go
So so so.
ศูนย์ถึงร้อยนะครับบี
Lao lao go go.
วาย ดี Sealion ห้า ดี เอ็ม ไอ Sport Mode ครับ ไปโอ้คันเร่งเร็วขึ้นนะ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบตะกี้ถึง แปดสิบ นะ แล้วก็เบรกสุดนะครับ แต่ตอนเบรกเนี่ย ตัวเอ่อเบรกมันเขาเรียกว่าไง พอไปรอบสองมันเริ่มเริ่ม fade ลงนิดเดียวนะนิดเดียวนะครับ รู้สึกเล็กน้อยนะ แต่ว่ารถคันนี้ก็ขับมาหลายรอบแล้วพอเข้าใจได้อยู่นะครับ ลอง test กันแบบจัดเต็มนะ โอเค ไปครับ เนี่ย อืมผมว่ามันไม่ได้แย่เลยนะ ลองดูเนี่ย ถือว่าเนียนอยู่นะครับ เนี่ยและยางมันก็ไม่ได้ดังอะไรมากด้วยนะครับคันนี้มันเป็นยางจีนนะผมถือว่าใช้ได้เลยนะเนี่ยลองดู เฮ้ย โอเคเลยนะเนี่ย เออเออประทับใจนะครับสำหรับ BYD Sealion ห้า ถือว่าทำมาได้ดีรอดูกันว่าจะเข้าไทยหรือเปล่าสำหรับคันนี้ครับ ตอนนี้นะครับผมขึ้นมาอยู่ในเจ้า BYD Atto สอง แล้วนะครับซึ่งต้องบอกเลยว่าตัวนี้นะเรามาลองแบบ Exclusive นะลองขับก่อนนะครับก็เป็นลองขับระยะสั้นๆนะครับมีทั้งหมดเนี่ยประมาณสี่ station นะครับจะเป็นถนน uneven ก่อนนะครับก็จะเป็นช่วงล่าง bumpy นะมี slalom นะครับมีตัวศูนย์ถึงร้อยพร้อม full brake นะครับแล้วก็จะเป็นแบบคอร์สเล็กๆนะครับให้ลองขับขี่ถนนแคบๆอะไรอย่างนี้นะคันนี้นะครับเดี๋ยวลองวิ่งบนถนนที่ไม่เรียบก่อนนะครับด้านหน้าความเร็วประมาณยี่สิบนะครับไป นี่ นะครับ อืม ก็ ถามว่าดีไหมมันก็ เป็นรถยนต์ขนาดเล็กแหละนะครับเป็น compact crossover เอส ยู วี ขนาดเล็กสุดของเขาเลยนะครับมันก็เลยจะไม่ได้มีช่วงล่างที่ถือว่าจัดมาเต็มมากนะครับแต่ว่าก็ถือว่าโอเคนะลองกันนะครับ slalom ไปครับ เนี่ยผมกัดเต็มเลยนะหกสิบนะครับ เนี่ย อืม ช่วงล่างมันมีความเท มากอยู่นะมันไม่ได้แบบ แน่นมากนะครับมันจะแบบเทแล้วค้างแล้วค่อยย้อนกลับมานะแต่ก็โอเคนะครับไม่ได้แย่มากนะพอสำหรับรถ segment นี้นะครับ Yaris Cross นะแล้วก็พวกเอ่อ Mitsubishi X-Force ตัวใหม่นะครับตัวนี้ก็เป็นคู่แข่งตรงๆเลยถ้ามาบ้านเรานะครับลองศูนย์ถึงร้อยกันครับสาม สอง หนึ่งไปครับ Sport Mode นะ สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบแล้วก็เบรกครับ ตะกี้ถึงแปดสิบ อืม เบรกก็ถือว่าโอเคนะไม่ได้แย่จนเกินไปนะครับลองเบรกมิดเลยนะเมื่อกี้นะครับมอเตอร์นะครับเป็นมอเตอร์วางที่ล้อหน้านะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดแรงม้านะครับแบตเตอรี่เนี่ยอยู่ประมาณสี่สิบห้ากิโลวัตต์ชั่วโมงนะครับก็ขนาดไม่ได้ใหญ่มากนะแต่มันเป็นรถยนต์ขนาดเล็กแหละนะครับก็ต้องรอดูว่า BYD ไทยจะทำราคามาได้เป็นแบบไหนนะครับเนี่ยลองขับถนนขนาดเล็กนะครับเนี่ยเนี่ยขับหน้ามันดีอย่างเงี้ยนะเวลาเหยียบปุ๊บ แล้วถ้าเราไม่ใช้แรงเยอะเกินไปหน้ามันจะไม่สาดนะหน้ามันยังล็อกอยู่นะครับในทางที่เราต้องการขับแบบนี้ถือว่าโอเคเลยนะเนี่ยลองวนดูเฮ้ยใช้ได้เลยนะเนี่ย ดู ปราบนะครับถือว่าโอเคเลยนะ รออีกหนึ่งที นะครับไปครับ อืมมาลองอีกทีผมว่ามันก็ไม่ได้แย่นะแบบมันไม่ได้แบบว่า บางคันอะช่วงล่างมันแข็งจนมันเด้งมันลอยนะครับอันนี้มันยังมีความติดอยู่กับพื้นบ้างเล็กน้อยนะแต่ถ้าเขาทำช่วงล่างนิ่มกว่านี้เวลาเข้าโค้งมันจะไม่ได้แล้วเหมือนตอนสลาลมเนี่ยตะกี้มันเริ่มเริ่มถ้าใส่ไปอีกหน่อยมันจะเริ่มสาดแล้วอันนี้มันกำลังโอเคอยู่นะผมลองหกสิบเลยคราวนี้ไปครับ เนี่ย เห็นป่ะ ถ้าช่วงล่างมันนิ่มกว่านี้นะครับ เวลาความ comfort มันจะดีขึ้น แต่เวลาเข้าโค้งมันจะเริ่มเทเริ่มหน้าสาดอะไรอย่างงี้แล้วนะ เดี๋ยวเราลองศูนย์ถึงร้อยอีกหนึ่งทีนะครับ อ่าลองลองสักหน่อย สามสองหนึ่งไปครับ ยี่สิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบ เบรกมิดครับ เนี่ย ถือว่าโอเคนะ ตอนนี้ลองมาสองรอบแล้วนะครับ ตัวรถเนี่ยถือว่าขนาดเล็กนะ มันเลยไม่ได้มีเบรกที่แบบว่า ดีมากนะครับ แต่ก็โอเค มันเป็นรถยนต์ครอบครัวนะครับ ลองขับ dynamic เนี่ยถือว่าใช้ได้นี่ผมลองเบาๆว่ารอบนี้ไม่เร็วมาก จะได้ดูว่าเป็นยังไงเนี่ย ดูวงเลี้ยว เนี่ยพวงมาลัยเบามากนะครับ เดี๋ยวผมลองปรับโหมดเป็นธรรมดานะ เนี่ยโหมดปกตินะครับพวงมาลัยก็จะเบาขึ้นนะ เหมาะสำหรับคุณผู้หญิงนะครับที่ อยากได้แบบว่ารถยนต์ขับใน city หน่อยนะครับ เป็นแบบ crossover เอส ยู วี ขนาดเล็กนะครับ มันก็โอเคเนี่ยพวงมาลัยเบาหวิวเลย นะครับ เนี่ยเออดีดีดีนะครับ รอนะครับ Atto สอง ดูว่าบ้านเราจะมาเป็นยังไงราคาเป็นยังไง แต่ตอนนี้เปิดที่มอเตอร์โชว์ให้มาชมกันก่อนแล้วนะครับสำหรับ BYD Atto สอง คันนี้ครับ ตอนนี้นะครับผมมาอยู่บนเจ้าเอ่อ Yangwang ยู แปด แล้วนะครับเขาจะโชว์นะครับวิธีการอันนี้จะเรียกว่าเอ่อ Autonomous Narrow Line นะครับจะเป็นตัว navigation นะสำหรับการขับนะครับเนี่ยในช่องแคบนะ โดยที่ตั้ง map ได้นะครับเนี่ยกดปั๊บ นะ แล้วเขาก็จะเห็น เนี่ย ว่าช่องขึ้นแล้ว นะครับเนี่ยมันก็จะเตือนขึ้นมานะ ครับ
Okay, start.
ให้กดเริ่ม นะครับก็ให้ปล่อยทุกอย่าง everything โอเคเขาไม่กดอะไรเลยครับ มันจะขับผ่านเนี่ยความกว้างนะครับของช่องนี้อยู่ประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบมิลลิเมตรนะครับประมาณ แปดจุดสี่ ฟุตนะก็ไม่ได้กว้างมากนะครับ แต่รถเนี่ยถือว่าใหญ่มากนะคันนี้เนี่ยตัวรถนะครับจะ เนี่ยหาทางเองเลยนะครับ แบบนี้เลยนะครับ คนขับไม่ได้จับเลยนะ เนี่ยวิ่งไปเองเลยนะครับ ตามทาง นี่เลยนะครับเนี่ย รถทำเองหมดเลยนะครับ แต่จริงๆทางมันก็ไม่ได้แคบขนาดนั้นนะ แต่รถเนี่ยใหญ่มากเลยนะครับ เพราะว่าตัวนี้เป็นตัว ยู แปด ของเขาเลยตัว flagship เลยนะครับ มันก็จะเลยเนี่ย รถทำเองหมดเลย ถือว่าไม่ธรรมดานะคันนี้นะครับเนี่ยรถก็จะจอดให้เองหลังจากออกมาจากทางแล้วประมาณนี้ครับ โอ เค
Okay, to finish, and uh, we will go there.
yes
Uh, show you tank turn.
yes tank turn
Yes.
yes อันนี้ก็จะเป็น tank turn นะครับของทาง BYD นะไม่ใช่ จี ดับเบิลยู เอ็ม นะคนละแบบกันนะครับเอ่ออันนี้จะเป็น tank turn เหมือน G turn นั่นแหละนะครับของทางเบนซ์ นะ ครับนี่
And uh, we press this and uh, choose any way, anyway.
แล้วก็เลือกอุณ anywhere
Yes.
โอเคเลือกอุณหภูมิไหนก็ได้
Okay. Back.
โอเคเลือกได้นะครับมันก็จะหมุน
Yeah. Start.
โอเค มันก็จะหมุนรอบทิศทางนะครับ จริงๆผมเคยเห็นตัว tank turn ของ ยู แปด คันนี้หลายรอบแล้วจากด้านนอกนะแต่อันนี้เป็นครั้งแรกที่ขึ้นมาลองนั่งนะครับ รู้สึกแปลกดีเหมือนกันนะครับ ความเร็วมันก็ไม่ได้ช้ามากเลยนะ หมุนโอเคเลยนะครับเนี่ยอันนี้ก็จะหมุนมาให้ตรงทางออกของเราเลย เกือบพอดีเป๊ะเลยนะครับ แล้วก็ขับออกไปได้นะครับ มันจะช่วยแบบว่าเวลาถนนแคบมากๆอะไรเงี้ยมันก็จะหมุนให้เลยนะครับ This is the speed.
Uh, yes.
อ๋อโอเคสามารถตั้งความเร็วได้
Uh, slow, middle, and uh,
fast
fast. Yes.
โอเค โอเค thank you.
Okay.
นี่เขาโชว์ช่วงล่างนะครับถุงลมรถจีนนะผมว่า ยู แปด เนี่ยถือว่าโอเคนะ ความเด้งดอนมันมีอยู่บ้างอยู่แล้ว เพราะตัวรถค่อนข้างจะหนักกับสามตันกว่านะสำหรับ ยู แปด ตัวเนี้ยนะครับเนี่ยมันก็มีเด้งๆบ้างไปๆแต่ว่าก็โอเคนะ ไม่ได้แย่มากนะครับ ก็ถือว่ารับได้เลยสำหรับเจ้าอย่างว่า ยู แปด คันนี้ครับ BYD Shark หก ครับ ไปลองกันครับพวงมาลัยขวานะคันนี้ มาเลยครับ ไป ตอนนี้ขึ้นมาลองนะครับ BYD
在呢。
Shark หกแล้วนะครับ นี่ขึ้นมาก่อนเลย
抱歉，没听懂你的意思。
นะครับ นี่ผมยังไม่เคยลองนะ คนอื่นเขาเคยไปขับที่พีรามมาแล้วนะครับ อันนี้เป็นครั้งแรกของผมเลยพวงมาลัยขวาด้วยนะครับคันนี้ก็จะเป็นสเปคออตามที่ว่าแหละนะครับมาดูกันนะตอนนี้เป็นการลองขับแบบออฟโรดนะครับของทาง Shark หกนะครับ นี่จะมีพื้นไม่เท่ากันนะครับ เป็นฝึก axle ของรถนะครับ ตั้งพวงมาลัยตรงนะครับ เนี่ยเอียงขึ้นมาล้อขวาก่อนเลยนะครับ นี่นะเหยียบ มันก็จะโชว์นะครับ ตัวรถว่าตัวมอเตอร์ของเขาเนี่ยทำงานเป็นยังไงบ้างนะครับเนี่ยมันก็จะเห็นว่าพอตัวรถนะครับจับได้ว่า traction นะครับของแต่ละมุมรถเนี่ยมันไม่มีตรงไหน มันก็จะผลักแรงไปตรงนั้นนั่นเองนะครับ ตอนนี้เครื่องติดแล้วเพราะว่าผ่านตรงนั้นมาแล้วนะ ต้องปั่นไฟให้เนี่ยขึ้นมาช่วงล่างมันก็โอเคเลยนะเนี่ยขึ้นลงนะครับ นิ่มอยู่นะ แล้วก็การโยนมันไม่ได้มีมากด้วยนะครับ ถือว่าดีนะ นะครับประมาณนี้ตัวช่วงล่างผมว่าโอเคเลยนะ ยังไม่ได้ลองวิ่งไกลๆ แต่สำหรับออฟโรดที่ผมลองมาคันนี้เนี่ยถือว่าแปลกมากนะครับ เพราะว่าตัว ยางของเขาเนี่ยมันค่อนข้างที่จะ แปลกเลยเพราะว่าตัวยางมันหนากว่าปกติระดับหนึ่งนะ ปกติที่เราลองกันแบบพวก D-Max V-Cross อะไรเงี้ยมันจะเป็นยางธรรมดานี่เขาใส่ยางเป็นตัว ยางกึ่งออฟโรดมาให้นะครับไปลองขึ้นนะ กดขึ้นเต็มเลย นะครับ อืม โอเคเลยนะ แล้วก็ ปล่อยไหลตอนลงนะครับ เนี่ยรถมันเบรกให้ด้วยนะมันเป็นระบบ Hill Descent Control นะครับเวลาตอนปล่อยมันก็จะไหลลงไปให้เลยนะครับประมาณนี้นะ Thank you. เป็นไงบ้างทุกคนสำหรับกิจกรรมในวันนี้ครับเอิร์ธบอกเลยว่าน่าสนใจมากนะครับได้มาลองรถยนต์ BYD หลายรุ่นเลยนะครับในวันนี้ต้องบอกเลยว่าวันนี้นะครับได้มาทดลองทั้ง รถยนต์นะครับที่ขายในไทยอยู่ปัจจุบันแล้วก็ไม่ได้ขายในปัจจุบันนี้นะครับแต่ต้องบอกว่ารถยนต์ที่เขาเอามาให้ลองในวันนี้นะครับทั้งหมดทุกรุ่นเนี่ยจะเป็นแบบ Field Perspective นะว่าในอนาคตอาจจะเอามาขายในตลาดบ้านคุณไหมนะครับเพราะว่าวันนี้เนี่ยมีสื่อหลายชาติมากเลยนะครับทั้งไทยนะครับทั้งเกาหลีนะครับทั้งอินเดียนะได้มาทดลองรถยนต์หลายรุ่นของทาง BYD ในวันนี้เลยนะครับก็ต้องบอกเลยว่าไฮไลท์ของเขาวันนี้ก็แน่นอนว่าเป็นตัว Yangwang ยู แปด นะครับค่อนข้างที่จะน่าสนใจนะครับนอกจากนั้นแล้วก็มีเดนซ่ารุ่นอื่นนะครับที่อาจจะเอามาขายไทยนะครับ ซี เก้า ซี เก้า จี ที นะครับหรือจะเป็น BYD Cheer ก็ตามนะครับซึ่งตัวนี้ผมว่าลุ้นที่จะเข้าไทยเกือบสุดแล้วนะครับมีตัว BYD Cheer กับ BYD Atto สอง นะครับหรือ Atto สอง นะก็ต้องมาลองดูกันว่าตัวไหนจะมาไทยตัวไหนไม่มาไทยบ้างแต่ว่าก็ได้ลองกันจัดเต็มแทบทุกรุ่นเลยนะครับในงานวันนี้ต้องบอกเลยว่าน่าสนใจมากๆนะครับวันนี้ต้องลาไปก่อนครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดคอมเมนต์กดกระดิ่งนะครับลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ